แต่เวลาเลือกตั้งทีเท่าไหร่เท่ากันแต่เวลานี้ไม่เห็นมีใครไปดูแลแม้แต่งบประมาณแผ่นดินที่เป็นงบภาษีของเขาเนี่ยก็กระเบียดเกษียณว่าจะให้ได้และวิธีการให้เนี่ยให้ก็แบบเงื่อนไขเยอะมากเพราะวันนี้เนี่ยความบริหารล้มเหลวและเดี๋ยวก็ดูวันเนี้ย เขาไม่มีจะกินเขาร้องโอดครวญเนี่ย7 วัน 8 วันไม่มีเลยเขาบอกรีบเอามาให้เถอะ ทำไมตัดบัญชีไม่ได้ เงินก็มีในงบประมาณ เอางบกลางไปก็ได้
งบกลางเยอะแยะไปนี่
ไม่5 6 7 แสนล้าน ทำไมให้ไม่ได้
ครับ
ก็แค่นายกนำเสนอครม.เห็นชอบ
อ่า
เพราะสภาเห็นชอบไปแล้ว คือวันนี้เนี่ย ภัยวิบัติเนอะไหม
ครับ
คำว่าภัยวิบัติมันก็มีข้อยกเว้น
ครับ อืม
เหมือนวันนี้ที่รัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปแจกไปแถม
ครับ
นะครับ ถ้าไม่ภัยวิบัติ ก็ทำไม่ได้
ครับ
ถ้าตามปกติที่ไปแจกเดี๋ยวก็โดน144แต่เวลาเลือกตั้งทีเท่าไหร่เท่ากัน
อืม
แต่เวลานี้ไม่เห็นมีใครไปดูแล
นั่นแหละสิ
แม้แต่งบประมาณแผ่นดินที่เป็นงบภาษีของเขาเนี่ยก็กระเบียดเกษียณว่าจะให้ได้
ครับ
และวิธีการให้เนี่ยให้ก็แบบเงื่อนไขเยอะมาก ก็วันนี้จากที่ปรากฏชัดแล้วว่า ไม่ว่าเอกสารต่างๆก็หายไปกับน้ำหมด
มันเน่า
เสียหายหมด
ทั้งหายทั้งเน่า
วันนี้เครื่องคอมเนี่ย มันมีหมดแล้วว่าใครทะเบียนราษฎร์มันมีอยู่แล้วว่า ทะเบียนบ้านนี้มีกี่คน และเหมือนวันนี้เราให้คนที่รู้ติภาวะ สุดครอบครัวหนึ่งมี10 คนแต่คนไม่รู้ติภาวะ8 คน ก็ได้2 คนนะ ใน 9,000 เนี่ยสุดมีลูก
เอาเขาก็ไม่ให้ทุกคนน่ะ
ให้
กินนมแม่อยู่เขาก็ต้องจ่ายโอ้ไม่ให้เหรอท่าน
ไม่ได้ ให้บุคคลที่รู้ติภาวะ
บรรลุนิติภาวะ
ก็ถามว่าวันนี้ ถ้าบ้าน
เด็กอายุ15แล้วอายุ7 ขวบก็กินไม่ได้ไม่ได้เงินเลย
แล้วถามจะให้ยังไง แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานมารับไง เขาพวกนี้มีหลักฐานมารับอ่ะมันต้องบอกตำรวจครัวบ้านนี้มี10 คนเอาไปเลยคนละ 9,000 ก็ชัดเจน ก็ถ้าบุคคลที่ไม่รู้ติภาวะคนที่รู้ติภาวะก็มารับไปที่ นั่นวิธีการคิด
ความจริงนะท่านไอ้เรื่องอย่างนี้นะ มอบภาระให้ผู้ว่าเขารับผิดชอบไปก็จบ
เขาก็มีเป็นในทะเบียนอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละไอ้ตัวรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไม่นั่งไม่ต้องไปคอยจ้องออกทีวีหรอก ก็ปล่อยให้ผู้ว่าเขาจัดการ
ก็ตามตัวเองจะให้ก็อย่างนี้เห็นว่าหนึ่งเด็ก
แต่ก็ต้องให้เขาสิครับไม่ให้ได้ยังไงอ่ะ
รับไม่ได้หลักฐานไม่มีรับจะรับได้ไง ก็ต้องมีคนรับนะ
ก็สทไง
ก็บอกแล้วเอาทะเบียนราษฎร์ ว่าบ้านนี้มี10 คน
ทะเบียนราษฎร์ของราษฎรน้ำท่วม ก็เข้าใจแต่ทะเบียนราษฎร์ของราชการเนี่ยอยู่ใน ในที่ทำการเทศบาลมันไม่ได้ท่วมมันยังดีอยู่
คือ เทศบาลนอกเทศบาลก็มีหมด
ครับ
กดปั๊บเนี่ยในทะเบียนของมหาดไทยเนี่ย
กด
กดได้ทั้งประเทศ
ที่โรงพักก็กดได้หมดนี่เนาะ
ได้หมดเขามีกฎดีที่กดได้หมดอ่ะไปตามนั้นแหละ ถึงจะเป็นธรรมกับทุกคน
ครับ
ถูกไหมสมมติว่า
ถูก
บ้านหนึ่งมี รุติภาวะ2 คน
ครับ
อีก8 คน
คนตายค่าปลงศพก็ต้องจ่าย
แล้วให้ใครคนตายบางถ้าครอบครัวตายหมดล่ะทำยังไงก็ต้องให้ทายาทเขา
ก็ใช่
ทายาทที่ทอดทำอ่ะเพราะวันนี้เนี่ย ความบริหารล้มเหลว แล้วเดี๋ยวก็ดูวันเนี้ย เขาไม่มีจะกินเขาร้องโอดควรเนี่ย7 วัน 8 วันไม่มีเลยเขาบอกรีบเอามาให้เถอะ ทำไมตัดบัญชีไม่ได้ เงินก็มีในงบประมาณ เอางบกลางไปก็ได้
งบกลางเยอะแยะไปนี่
ไม่5 6 7 แสนล้าน ทำไมให้ไม่ได้
ครับ
ก็แค่นายกนำเสนอครม.เห็นชอบ
อ่า
เพราะสภาเห็นชอบไปแล้ว